นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ทอร์กคอนเวอร์เตอร์ ส่วนประกอบกับทอร์กคอนเวอร์เตอร์จากซ้ายไปขวา เทอร์ไบน์ สเตเตอร์ และปั๊ม โครงของทอร์กคอนเวอร์เตอร์ติดเข้ากับฟลายวีลของเครื่องยนต์ และจะหมุนไปพร้อมกันในใบฟินของปั๊มติดแน่นเข้ากับโครงของทอร์กคอนเวอร์เตอร์ ดังนั้นจะหมุนด้วยความเร็วรอบเท่ากับเครื่องยนต์ ส่วนของทอร์กคอนเวอร์เตอร์ที่ต่อเข้ากับเกียร์และเครื่องยนต์ เป็นปั๊มแบบแรงหนีศูนย์ ขณะที่ปั๊มหมุนมันจะเหวี่ยงของเหลวให้ออกไปภายนอก ซึ่งมีลักษณะการเหวี่ยงแบบเดียวกับเครื่องซักผ้าแบบใส่ข้างบน ทดลองเปิดเครื่องซักผ้าดูสิครับ เมื่อของเหลวถูกผลักออกทางข้างนอก เกิดสุญญากาศขึ้นภายในศูนย์กลางของปั๊ม ชิ้นส่วนปั๊มที่ต่อเข้ากับโครงของทอร์กคอนเวอร์เตอร์ จากนั้นของเหลวที่ถูกเหวี่ยงเข้าไปในเทอร์ไบน์ที่ต่อเข้ากับระบบเกียร์ เทอร์ไบน์จะไปทำการหมุนเกียร์ ให้ล้อหมุนและรถเคลื่อนที่ไป เมื่อของเหลวไหลเข้าไปในเทอร์ไบน์มันจะถูกให้เปลี่ยนทิศทาง และวิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของเทอร์ไบน์ของเหลวไหลออกจากเทอร์ไบน์แล้ววิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลาง ตามหลักของโมเมนตัม เมื่อมีแรงกระทำกับมวลนั้น จะทำให้เกิดทิศทางเคลื่อนที่ของมวลเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นกับมวลทุกชนิดในโลกนี้ เช่น รถ เม็ดฝน ดังนั้นการที่เทอร์ไบน์เปลี่ยนทิศทาง ของเหลวมันจะเกิดแรงทำให้เทอร์ไบน์หมุน ให้คุณสังเกตว่า ของเหลวที่ไหลออกจากเทอร์ไบน์มีทิศทางแตกต่างกับตอนไหลออก ของเหลวที่ไหลออกมาจากทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนของปั๊ม ถ้าของเหลวนี้ถูกทำให้ชนเข้ากับปั๊ม มันจะทำให้เครื่องยนต์หมุนช้าลง สูญเสียพลังงานไปโดยไม่จำเป็น โดยสาเหตุนี้ ภายในทอร์กคอนเวอร์เตอร์จึงต้องมีสเตเตอร์ สเตเตอร์มีหน้าที่เปลี่ยนทิศทางของเหลวและให้วิ่งกลับไปชนปั๊ม เพื่อเพิ่มแรงบิด ตัวสเตเตอร์ต่อเข้ากับคลัตช์ที่หมุนไปทางเดียว สเตเตอร์วางอยู่ตรงกลางของทอร์กคอนเวอร์เตอร์ หน้าที่หลักของมันก็คือ กลับทิศทางของเหลวที่ไหลออกจากเทอร์ไบน์ก่อนที่จะวิ่งเข้าชนปั๊ม ใบของสเตเตอร์ต้องออกแบบให้แข็งแรง เพื่อต้านการไหลของของเหลวได้ คลัตช์ทางเดี่ยวที่อยู่กับสเตเตอร์ ควบคุมให้สเตเตอร์หมุนไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เช่นนั้นมันจะหมุนไปพร้อมกับของไหล และไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของของไหลได้ ขณะที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งปั๊มและเทอร์ไบน์หมุนด้วยความเร็วที่เกือบจะเท่ากัน ที่จุดนี้สเตเตอร์ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือเพิ่มแรงบิดแต่อย่างใด เทอร์ไบน์เปลี่ยนทิศทางของไหล เปรียบเทียบได้ว่า ถ้าคุณยืนอยู่ข้างหลังรถกระบะที่มีความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขว้างลูกบอลออกไปด้านหลังรถกระบะด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลูกบอลจะวิ่งออกจากมือด้วยความเร็ว 80 ลบ 80 เท่ากับ 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้ที่มองจากถนนเห็นลูกบอลนิ่งอยู่กับที่ เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเทอร์ไบน์ถ้าปั๊มและเทอร์ไบน์มีความเร็วเท่ากัน ตัวสเตเตอร์จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย